นี่คือหินที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชามตราไก่ของประเทศเลย
ชามไก่ที่ลำปางผลิตมาเท่าไหร่มันก็ขายได้หมดแต่ว่ามันมีอายุสั้นครับมันมีอายุได้แค่ห้าปีเองในยุคนั้น
ทำไมครับ
มันก็สูญหายไปนานหลายสิบปีจนกระทั่งเราไปค้นพบในห้องครัวมันคงค้างอยู่ในตู้คุณพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่าชามไก่นี่ก็คือครอบครัวเรานะเป็นผู้เริ่มต้นแล้วก็ขนลุกกันแล้ว
ผมฟังผมยังขนลุกตามเลย
ครับ
นี่คือชามตราไก่
ครับ
ที่แพงที่สุดในโลกชามไก่ทองคำ
ตัว ธรรมดาโลกไม่จำ ชามไก่ที่เล็กที่สุดในโลกขนาดเล็กกว่าเมล็ดข้าวเปลือกครับอันนี้ต้องมองผ่านแว่นขยายไปครับ
โหทำได้ไงคะเนี่ย
วันนี้อยากฆ่าบางคนมาก